สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะกับช่วงค่ำๆนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดพกเล็กมีดพกพานะคะที่ทำมาจากเหล็กรางหมอนไม้นะคะ วันนี้จะเป็นใบเปล่านะคะเป็นเล่มเล็กเล่มสั้นเนาะที่แม่ค้าก็เคยลงขายอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้มีทั้งหมดหกเล่มค่ะเป็นใบเปล่านะคะที่ช่างเขา เจาะรูให้เรียบร้อยนะคะสำหรับท่านไหนที่นำไปทำด้ามประกบเองนะคะมาดูเล่มแรกค่ะวันนี้มีหกเล่มนะคะจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดนะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะเป็นเหล็กรางหมอนไม้เล่มนี้เนาะหลังตรงค่ะกว้าง หนึ่งจุดสี่ กว้าง หนึ่งจุดสี่ ยาว หกจุดสี่ ค่ะสันสี่มิลนะคะสันสี่มิลน้ำหนักสาวน้ำหนักสองร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ด้ามจับอยู่ที่หกนิ้วอ๋อด้ามจับห้านิ้วนะคะด้ามของเขาเนาะแล้วก็ เจาะรูให้สามจุดแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่นำไปทำด้ามประกบเองนะคะหรือว่าต้องการให้ที่ร้านทำด้ามให้จะเป็นไม้พยุงนะคะเป็นไม้พยุงล้อเกวียนเก่าเนาะเพิ่มด้ามอีกห้าร้อยบาทนะคะ ด้ามปากแบบนี้ไหมคะค่ะอยู่ที่เล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เดี๋ยวมาดูความคมค่ะ เป็นมีดพกเล็กพกพานะคะเป็นมีดสั้นๆเล็กๆกระทัดรัดนะคะสำหรับท่านไหนที่นำไปติดตัวติดกระเป๋านะคะพกพาไปเข้าป่าเข้าเขาได้ค่ะ ก็เป็นเล่มเล็กๆเล่มใบเปล่าแบบนี้สามารถเพิ่มด้ามได้นะคะเป็นด้ามไม้พยุงเนาะ แต่แม่ค้าไม่ได้ไม่ได้ทำด้ามให้นะคะแม่ค้าขายเป็นเล่ม <coughs> แม่ค้าขายเป็นใบเปล่าเนาะ ถ้าอยากให้เพิ่มด้ามก็แจ้งอีกทีได้ค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มที่หนึ่ง เหมือดก็นี่พอยังเหมือมือต่อไปเล่มสองค่ะ เล่มสองเล่มนี้กว้าง หนึ่งจุดสี่ ยาว เจ็ดจุดสาม สันสี่มิลค่ะ น้ำหนัก สองร้อยกรัมเนาะด้ามจับของเขาก็เท่ากันนะคะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะเป็นด้ามฟูลแทงด้ามแบบนี้เนาะ เจาะรูให้สามรูค่ะ มีด เหล็กรางหมอนไม้นะคะหรือเรียกอีกอย่างก็คือมีดเหล็กรางรถไฟค่ะ คืออันเดียวกันนะคะ คมกริบค่ะช่างเขาจะตั้งเป็นคมแร่นะคะคมของเขาก็จะเป็นคมแร่คมบางค่ะคมไม่มีเต้านะคะ ก็จะเหมาะกับการไว้แล่หั่นซอยเนาะเล่มเล็กๆแบบนี้นะคะพกพานะคะ เล่มที่สามเล่มนี้นะคะกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว เจ็ดจุดสี่ สันสี่มีน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มเล็กสุดจะเป็นเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะคะน้ำหนักสองร้อยกรัมเนาะ ด้ามจับเท่ากันค่ะ ห้านิ้วเจาะรูให้สามรูนะคะ เล่มที่สามเล่มนี้ค่ะ ออกมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าใกล้ค่ำแล้วนะคะแม่ค้ามาคลิปที่สองเนาะเป็นคลิปที่สองละ ต่อไปเล่มที่สี่เล่มนี้ค่ะ เล่มที่สี่กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว เจ็ดจุดสี่ ค่ะ สันสี่มีน้ำหนักสามร้อยกรัมนะคะ น้ำหนักสามร้อยกรัมเล่มนี้ใบกว้างค่ะ ใบ หนึ่งจุดเจ็ด เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กหรือเล่มใหญ่นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะ พร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ ถ้าพี่ๆอยากได้ด้ามอยากให้เพิ่มด้ามก็แจ้งได้นะคะ เป็นด้ามไม้พยุงล้อเกวียนเก่านะคะ เพิ่มอีกห้าร้อยบาทค่ะสำหรับด้ามไม้พยุงนะคะ ต่อไปเล่มที่ห้าเล่มนี้กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว แปดจุดสาม ค่ะ สันสี่มิล น้ำหนักสามร้อยกรัมค่ะ เจาะรูให้สามรูเท่ากันนะคะ เล็กกระทัดรัดแบบนี้พกพาง่ายค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากได้เล่มเล็กๆเนาะไม่อยากได้เล่มใหญ่นะคะ เป็นเหล็กรางหมอนไม้นะคะ หรือว่าเหล็กรางรถไฟนะคะ เล่มนี้ค่ะ สวยมากเลยอะ่ะหกเล่มวันนี้ เล่มสุดท้ายเล่มที่หกเป็นเล่มที่ใหญ่สุดนะคะ ในชุด กว้าง หนึ่งจุดหก ค่ะ ยาว เก้า นิ้ว สันสี่มิลค่ะ น้ำหนักสามร้อยกรัมนะคะ ภาพก็ออกจากมืดๆนิดนึงนะคะ <laughs> แสงไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าใกล้ค่ำแล้วเนาะ แม่ค้าก็มาค่ำละ เล่มนี้ยาวสุดค่ะ เล่มที่หกเก้านิ้วนะคะ คมกริบทุกเล่มเป็นเป็น เป็นเอ่อคมแร่เนาะช่างเขาตั้งเป็นคมแร่จะเป็นคมบางนะคะ ก็จะเหมาะกับการเข้าครัวทำครัวนะคะเขาตั้งเป็นคมบางนะคะ ก็จะเหมาะกับการหั่นแล่ซอยนะคะสำหรับมีดพกเล็กแบบนี้เนาะ ถ้าพี่ๆสนใจ มีดเอ่อเหล็กรางนะคะ มีดพกเล็กสั้นแบบนี้เนาะมีทั้งหมดหกเล่มวันนี้ค่ะ ก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้ค่ะ เล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ